คลีนมัดคลีนมัดคลีนมัดลูม
กาเป็นปลาที่
นี่ตัวเปิดมัน
เยอะเหนื่อยนะครับ
ตัวเปิดตัวเปิด
ว่า คิดมันค่อนข้างเยอะนะครับ
แมวตอบไปถึงรอด
ทำให้แรงของมันเนี่ยเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับยี่สกนะผมว่า อีกาเยอะสนุกกว่า
วูบนี่บุตึงเปลี่ยนกันหน่อยคือพอมีวูบอยู่ในนั่นปุ๊บมันจะเมื่อนาพี่อ่ะก็มันแบ่งตาน
ใช้ กำลังมากกว่า คิดใต้ท้อง
เออ
คลิอ่ะ
ล่างนะครับ
ได้
แต่อาพี่มันตานคลิแล้วได้เอฟเฟก
ที่ลอย
ไอ้นี่มันตานคลิแล้วได้สปีด
สปีด
ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาติดดินตลอดมันทำให้ได้ตัวยากนะครับ ใช้เบ็ด อะไรก็ยังเหยียด
ไอ้บาวันยิงพอแล้วนะ
นี่ก็กำลังเล่นนะครับ 4-5 โล
เหลือนะที่เปิดเด่นยืนว่า
แหลมนะครับ
แมวมือก็ต๊อปไม่ลงอ่ะเล่น
วันนี้แค่นี้ก็
นู่น
อ่า
ลิดยิงไม่เข้าอ่ะ
เลือดมาก
เหลือก็ตามมีตามเกิดแล้วกัน กา คันเอเคลิมิเต็ดนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
กลัวเลยต๊อปมา ต๊อปมาลูกแมว
อ๋อไม่ได้ตีไอ้นู่นที่อ่ะก็